เดือนกันยายนเป็นเดือนที่ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกชุกที่สุดค่ะ ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการออกประกาศเตือนฉบับใหม่ เรื่องพายุดีเปรสชันลูกใหม่ในทะเลจีนใต้ ซึ่งจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงวันที่ 20-23 กันยายนนี้ พื้นที่ไหนเสี่ยงฝนตกหนักบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ และช่อง YouTube ชาวบ้านตาดำๆค่ะ วันที่ 17 กันยายน หลังกรมอุตุจบประกาศเตือนเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากไปแล้วนะคะ ล่าสุดได้มีการออกประกาศเตือนฉบับใหม่ต่อทันทีเลยค่ะ เรื่องพายุดีเปรสชันฉบับที่ 1 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 17 กันยายน พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 17.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 119.0 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนค่ะ และคาดว่าในช่วงวันที่ 20-21 กันยายน จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น มีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกหนักมากบางแห่ง และมีลมแรงในช่วงวันที่ 20-23 กันยายนนี้ค่ะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ 17-21 กันยายน ร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรง พาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ในส่วนของคลื่นลม ทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอันดามันและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยค่ะ ประกาศณวันที่ 17 กันยายนเวลา 11 นาฬิกาค่ะ นี่เป็นประกาศฉบับใหม่เรื่องใหม่นะคะ เตือนถึงพายุดีเปรสชันที่อยู่ในทะเลจีนใต้ค่ะ โดยพายุนี้มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนค่ะ ซึ่งถ้าหากแรงถึงพายุโซนร้อนจะได้ชื่อว่าพายุซูริกค่ะ โดยเส้นทางของพายุลูกนี้มีแนวโน้มจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 20-21 กันยายนค่ะ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลง เคลื่อนผ่านสปป.ลาว และเคลื่อนเข้ามาสู่ภาคอีสานของประเทศไทยค่ะ อาจจะอยู่ในสถานะพายุดีเปรสชันหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ยังต้องติดตามและอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งจะทำให้ภาคอีสานตอนบนค่ะ เริ่มมีฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน หลังจากนั้น 21 กันยายนก็จะเป็นคิวของภาคเหนือตอนบนค่ะส่วนหลังจากที่พายุหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนออกจากประเทศไทยไปแล้วหรือว่าสลายไปแล้วนะคะ ยังคงต้องเจอกับฝนตกหนักกันต่อจากร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านประเทศไทยค่ะ ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทางอีสานแล้วก็ภาคเหนือด้วยนะคะ บางพื้นที่สถานการณ์น้ำท่วมยังไม่คลี่คลาย ก็ต้องเตรียมรับมือกับพายุลูกใหม่ที่จะเข้ามาอีกแล้วค่ะ ไปดูแนวโน้มฝนพื้นที่ที่มีโอกาสเจอฝนตกหนักถึงหนักมากจากแบบจำลอง ECMWF ที่อัปเดตล่าสุดค่ะวันที่ 18 กันยายนค่ะ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักส่วนใหญ่เป็นบริเวณภาคเหนือ เน้นภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางค่ะ ภาคตะวันออกโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีตราด อีสานมีฝนบ้างค่ะ แต่ไม่ค่อยมากนะคะ ส่วนใหญ่ตกบางพื้นที่ ทางอีสานตอนบนตอนล่าง และด้านตะวันตกของภาค ยกเว้นจังหวัดริมฝั่งโขงที่ฝนค่อนข้างน้อยค่ะ ส่วนภาคใต้จะตกหนักทางฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยบางพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปค่ะ19 กันยายนค่ะ เป็นช่วงที่หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนเข้ามาใกล้ชายฝั่งเวียดนามแล้วนะคะทำให้เวียดนามตอนกลาง ลาวตอนกลางจะมีฝนตกหนัก และเริ่มมีฝนเข้ามาตกในพื้นที่ของภาคอีสานด้านตะวันออก หรือว่าจังหวัดริมฝั่งโขงค่ะ ส่วนภาคอีสานจังหวัดอื่นจะมีฝนบ้างเป็นบางพื้นที่ ภาคเหนือฝนลดลงค่ะ มีฝนเล็กน้อยทางฝั่งตะวันตกและตอนล่างของภาค ภาคกลางฝนลดลง มีฝนเล็กน้อยทางตอนบนของภาค ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยส่วนใหญ่จังหวัดที่ใกล้ทะเล ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น ระวังฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันด้วยค่ะ ส่วนฝั่งอ่าวไทยมีฝนบางพื้นที่ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงไปค่ะ 20 กันยายนค่ะ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก จะเป็นบริเวณภาคอีสานตอนบนค่ะ โดยเฉพาะบึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองคาย อุดรธานีเป็นพื้นที่สีแดง ส่วนจังหวัดอื่นของภาคอีสานมีฝนตกบางพื้นที่เป็นพื้นที่สีเขียวเหลือง สำหรับภาคเหนือพื้นที่สีแดงต้องระวังฝั่งจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ค่ะและจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าเขียว เน้นทางฝั่งตะวันออกของภาคก่อนนะคะ ส่วนภาคกลางจะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นทางภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ โดยเฉพาะจันทบุรีตราด นครนายก ปราจีนบุรี ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ฝนตกหนักมากค่ะ ต้องระวังน้ำท่วมแล้วก็น้ำป่าด้วยนะคะ ส่วนฝั่งอ่าวไทยฝนก็จะตกเพิ่มขึ้น จากลมที่พัดมาจากทิศตะวันตกค่ะ ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไป รวมทั้งทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันต้องระวังคลื่นลมแรงด้วยค่ะ 21 กันยายนหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านภาคเหนือค่ะทำให้ภาคเหนือตอนบนมีฝนตกหนักมากเป็นพื้นที่สีแดงแม่ฮ่องสอนตอนบนเชียงใหม่ตอนบนลำปางตอนบนเชียงรายพะเยาแพร่น่านส่วนภาคเหนือตอนล่างก็จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะภาคกลางมีฝนบ้างส่วนใหญ่ทางภาคกลางตอนล่างค่ะภาคตอนออกมีฝนบ้างและจะตกหนักมากทางจังหวัดจันทบุรีตราดภาคอีสานค่ะฝนมีบ้างส่วนใหญ่ทางภาคอีสานตอนบนถึงตอนกลางส่วนอีสานล่างฝนค่อนข้างน้อยค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันยังคงตกหนักทุกจังหวัดและฝั่งอ่าวไทยมีฝนบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางค่ะ 22 กันยายนหย่อมความกดอากาศต่ำสลายไปแล้วนะคะหรือว่าเคลื่อนออกจากไทยไปแล้วแต่ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นจากร่องมรสุมที่เข้ามาค่ะทั้งเหนืออีสานกลางและตะวันออกต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากภาคอีสานจะเน้นทางอีสานตอนบนนะคะภาคกลางเน้นทางตอนล่างค่ะส่วนภาคตะวันออกเน้นจังหวัดที่ติดทะเลภาคใต้ค่ะแนวโน้มฝนลดลงกว่าวันก่อนๆค่ะโดยยังมีตกอยู่บ้างบางพื้นที่โดยเฉพาะอันดามันตอนบนค่ะ 23 กันยายนไทยตอนบนมีฝนตกเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกหนักถึงหนักมากค่ะสีแดงจะเพิ่มมากกว่าวันที่ 22 นะคะโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานทั้งบนและล่างค่ะภาคกลางฝั่งตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกเกือบทุกจังหวัดส่วนภาคใต้สีไม่มากเท่าไทยตอนบนค่ะแต่มีโอกาสตกได้ทั้งฝั่งอันดามันและภาคใต้ตอนล่างค่ะ 24 กันยายนแนวโน้มฝนตกตามแนวร่องมรสุมค่ะที่ตกหนักมากก็คือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกอีสานตอนกลางถึงตอนล่างกับภาคใต้บางพื้นที่ยังมีโอกาสเจอฝนอยู่ค่ะส่วนภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนฝนลดลงค่ะ 25 กันยายนค่ะแนวโน้มฝนตกหนักจะเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคกลางค่ะภาคตะวันออกอีสานตอนกลางถึงตอนล่างภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างค่ะและสุดท้าย 26 กันยายนแนวโน้มฝนยังตกหนักอยู่นะคะโดยเน้นบริเวณภาคเหนือภาคกลางค่ะภาคตะวันออกโดยเฉพาะจังหวัดที่ติดทะเลภาคอีสานตอนกลางถึงตอนล่างและจังหวัดด้านตะวันออกของภาคและภาคใต้มีฝนเพิ่มเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนฝนไม่มากเท่ากับภาคอื่นๆค่ะนี่เป็นแนวโน้มแบบจำลองคร่าวๆนะคะแบบจำลองจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกวันขอให้ทุกท่านคอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุอีกครั้งค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ